ร้องเพลงเพราะอาเช ลองก็ได้ โอ้โห โครตดเลยออเข้ากลุ่มดีกว่า หวัดดีจาร่า
หวัดดีจ้าเจ้หวัดดีจ้าป้า
ยังไม่เกเกจาระ
หวัดดีจ้าแต่ขอเพิ่มคนหนึ่งเข้ากลุ่มหน่อยนะ เขาไม่มีเพื่อน
โอ้สวัสดีค่ะทุกคนชื่ออะไรกับบ้างคะ
รอฟิล
ผมเฟรม
เรานะนิน
ผมวันวาน
เราอานิวนะคะ
ทุกคนไปเที่ยวกันไหม
ไปกางเต้นกันแต่ฟิลไม่ต้องนะ
ทำไมล่ะครับให้เจเจผมไปด้วยสิ
ก็ได้ต่อ พร้อมพร้อมยังไปกันเลย
ไอเฟรมเจ้ลืมบอก พ่อแม่เลยว่ามากางเต้น
ไม่เป็นไรเจ้เฟรมบอกให้แล้ว
อืม
เพื่อนเพื่อนมายัง
เฮ้ยยังหรอก
เราจะบอกวันวานไม่มานะ
ทุกคนเราขอนอนกับเฟรมนะ
ไม่ผมจะนอนกับเจเจ
ทำไมอาเรากับเจเจนายก็เหมือนกัน แถมเราสวยกว่าด้วยนะ
เออไม่
ทุกคนเรามาร้องเพลงกันไหม
ประมาณนี้นะ
She the type of girl a nigga wish he had. She the type that if you get it, you can buy. She get whatever she want. She get that no say no. I can put that on your and I can get the rest with the job.
แค่นี้นะครับ ผม
两袖清风坐，一阴一阳之谓道，紫气东来。明码标价的那些物，非黑即白。若上颁奖台，切莫张灯结彩。
ประมาณนี้แหละ
With your ex, move on to the next. If you're done with your ex.
Shake it to the max. And if you hear this song, then go on the back, go on bend your knees, baby, shake it to the max. Will the DJ please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max.
แค่อยากให้เธอมีฉันในใจ แต่คงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉันแค่คนธรรมดาที่เพ้อถึงเธอตลอดเวลาไม่ว่าจะนอนหรือตื่นมาก็มีแต่เธอทั้งนั้นทำไมต้องรักแค่เพียงแต่เธอทำไมต้องหลงแค่เพียงแต่เธอไม่รักทำไมก็ไม่รู้
โห เพราะกันทุกคนเลยนี้
จริง
พ่ออย่างนี้เลยล่ะ ไปแข่งไหม
อืมก็ได้ดีเลยด้วย
ตืมเพลงหรอ
ๆ ไปแข่งดีกว่ากรรมการ ให้กิน KFC ด้วย
จบแล้วจะได้มี EP 2 นะคะ รอติดตามได้เลย